ทริปมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับ
ไปไหนยังไงคะครั้งนี้
ก็ ไป ประเทศอินเดียนะครับไป ฝั่งภาคเหนือ
อืม
ก็ ขึ้นเครื่องบินไปนะครับแล้วก็ไปเช่ารถที่นั่น
อ่าฮะ
นึกว่าขับไป
แล้วก็
ไป
ขี่วนแบบภาคเหนือเหมือนเราเที่ยวแบบ เชียงใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะวิ่งตั้งแต่แบบ เส้นสายเอเชียเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเลาะขึ้นไปจนถึงเหนือสุด
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็เที่ยวแล้วเราก็บินกลับจากที่เนี้ย
อืม
เข้ามาที่ภาคกลางก็คือเดลีของอินเดียแล้วก็บินกลับเข้ามาที่สุวรรณภูมิ
อืมเป็น
ไปมากี่วันครับพี่เวียค่ะ
ทั้งหมด รวมเบ็ดเสร็จ หัวท้ายเนาะประมาณสัก12วันครับ
นี่เป็นพันกว่ากิโลเลยไหมคะในนั้น
2 วัน ประมาณครับประมาณก็ ทัวร์จนเกือบครบอะที่ภาคเหนือเขาก็สนุกดี
ร่างกายฟิตพร้อม
ร่างกายพร้อมแต่ว่า มันค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ มันสวยอะ
ค่ะ
มันก็อาจจะแบบมีเรื่องของ อากาศที่เบาบางเพราะว่ามันอยู่ความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยมัน 4,000-5,000 เมตร ซึ่งถ้าเราไม่ฟิตหรือว่าเราป่วยเป็นโรคพวก โรคแพ้ความสูงพวกเนี้ย
อ่า
เราอาจจะอยู่ไม่ได้อาจจะแบบต้องใช้ออกซิเจนซึ่งเราก็มีเตรียมไปนะครับอาจจะแบบมีมวนท้องมีท้องเสียได้มีปวดหัวอะไรเงี้ย ถึงขั้นแบบช็อกก็มีอะไรเงี้ย
พี่เวียช่วงนี้เหมือนแบบว่าไปทริปต่างประเทศบ่อยเนาะไปขับไปต่างประเทศ
ก็ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลาเพราะว่าเราก็มี plan ที่จะ ลุยละครอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเราว่างจากละครเงี้ยเราก็จะขอว่างั้นเดี๋ยวผมขอไปชาร์จแบตสัก สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนเพื่อที่จะ เตรียมตัวที่จะแบบ เริ่มรับละครเรื่องใหม่อะไรเงี้ย
พี่เวียคะอย่างไปทริปนี้มีคนแซวสาวที่อยู่ในไอจีด้วยว่าเป็นแฟนใหม
เออสาวในภาพ
อ๋อ
่
ไม่ใช่ครับเป็นแฟนของน้อง
อ่า
เป็นแฟนของน้องในทริปครับ
อ่า
เออเหมือนคนกลัวเลย
<laughs>
บอกว่า
คนเข้าใจผิดไหมคะเข้าใจผิดไปแล้ว
หน้าแบบ อยู่ใกล้พี่เวียตลอดทุกรูปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สนิทสนม
คือมีผู้หญิงคนเดียวในทริปครับ
อ่า
ที่ไปก็ถ่ายกับทุกคน
ค่ะ
เออ
ใช่ครับ
อ่า
พอมีข่าวออกมาแล้วทางแฟน
ชื่อน้อง ไม่สนิทกันครับเขาก็อำกันยับในกรุ๊ปเลยครับ
น้องเป็นยังไงบ้าง <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยก็ตลกตลกเป็นแบบกลายเป็นเรื่องขำๆในกรุ๊ปไปก็ดีครับก็ตลกดี
ก็คือมีผู้หญิงเป็นแฟนน้องไปคนเดียว
มีคนไปทริปเดียวเลยแล้วก็ เก่งมากคือแบบแข็งแรงกับแบบแข็งแรงอ่ะคือแบบสามารถแบบเดินสามารถแบบซ้อนแฟนเขาไปด้วยได้อะไรเงี้ยผมก็แบบนับถืออ่ะคือเรามองว่าแบบเฮ้ย
อืม
บางทีแบบ ถ้ามีผู้หญิงไปแบบ เรายังคิดว่าเฮ้ยเขาจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเราทุกคนก็ต้องแบบดูแลหานู่นหานี่ให้กินอะไรเงี้ยกลัวเขางอแงแต่เขาก็แบบแกร่ง
อยากจะพาผู้หญิง อยากลองพาผู้หญิงของเราไปไหม
อ๋อของเราไปเอง
ถ้า
อะไรอย่างเงี้ย
ไหมคะ
เรามีเพื่อนหรือว่ามีคนอยากไปอ่ะแนะนำเลยว่า อย่าไปเลย
เออ
มันค่อนข้างลำบากมากครับเพราะ
ลำบาก
เออ
ว่าบางทีแล้วเรื่องของแบบการเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ดีหรือแม้แต่ อากาศที่มันเบาบางอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนที่ ออกกำลังกายไม่พออย่างเงี้ยก็จะอยู่ยากครับ
พี่เวียค่ะ
อินเดียใช่ไหมอยากไปอีกนะแต่ว่าคราวนี้คงบินไปที่เลเลยแล้วก็
อืม
คงขับรถจี๊ปเที่ยวหรือไม่ก็อาจจะเช่ามอไซค์แล้วก็เที่ยวใกล้ๆเมืองแล้วแบบคือเอาแบบเอาเก็บตกเหลือ ที่ยังตกอยู่ที่ยังไม่ได้ไปอะไรเงี้ยครับ
นี้ไปคราวหน้าจะแอบชวนน้องเบลล่าไปด้วยไหมคะเพื่อ
มีชวน
คือตอนนี้ทริปที่เราวางไว้แต่ละทริปก็จะเป็นทริปที่เราจะเริ่มออกต่างประเทศเยอะขึ้น
ค่ะ
ซึ่งความลำบากก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราไป
อืม
กันแค่แบบผู้ชายก็ จะดีกว่า
อ่า
ไม่ได้ว่าแบบเป็นภาระหรือว่าอะไรแต่ว่า น่าจะโอเคกว่าเพราะมันต้องทำเวลาหรือว่าต้องอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างด้วยต้องดูแลทริปให้แบบ ให้มันค่อนข้างที่จะแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมัน ตกไฟอะไรมาอย่างเงี้ยงานที่เราดีลไว้ก็ลำบากใช่ไหม
น้องมีเป็นห่วงไหมคะอย่างเราไปทริปนี้
เราก็เป็นห่วง
มันก็ไม่นะครับเขารู้ว่าพวกเราแบบแมนๆกันเนาะอยู่แล้วดูแลกันได้อะไรเงี้ยก็ลุยๆอยู่แล้วครับ
ค่ะ มีฝากความห่วงใย
ก็จริงๆมัน
เชียงใหม่อะไรเงี้ย
อะไรอย่างงี้เหรอครับก็แล้วแต่มันต้องดูว่าว่างหรือเปล่าด้วยแล้วก็เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคือเราจะพาเขาไปอย่างเงี้ยคือเราก็เป็นห่วงเรื่องของแบบ
ก็ไม่มีน้อยน้อง
อันตรายอะคือแบบ ใช่ไหม
น้องมีบ่นอยาก
ทำยากนะครับ <chuckles>
<laughs> น้อง
ทำคืนเขาไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ย
น้องมีบ่นอยากไปด้วยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็เขาบอกว่าเออน่าสนุก เขาบอกว่าน่าสนุกแต่แบบโอ้โหถ้าจะให้ไปไม่รู้เขาเองว่าไม่รู้ว่าเขาจะแบบสนุกไหมอะไรเงี้ยอืมครับ
อืม
เวียค่ะล่าสุด
พี่เวียค่ะ
อ่ะ
ถามเรื่องก่อนหน้านี้หลายๆช่องค่ะนางเอกหลายคนก็จะย้ายค่ายอะไรเงี้ย
ได้ครับ
เออ
ของเราเรื่องสัญญาเป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้
อ่าฮะ น่าจะเป็นบุคคลที่สัญญายาวที่สุดนะครับ
อ่า ตลอดชีวิตค่ะ
ตลอดชีพ
คือเราเองก็ ไม่ได้มีคิดวางแผนไว้ว่าจะไปที่ไหนหรืออย่างไรนะครับแล้วก็ยังรับละคร
อืม อืม
อย่างต่อเนื่องแล้วก็ มีละครที่น่าเล่นให้เล่นอยู่เยอะครับ ก็คงไม่ได้ไปไหนก็คงผมคงอยู่ที่นี่ครับ
สัญญายังมีอยู่ไหมคะ
สัญญายังมีอยู่ครับยังมีอยู่พอสมควรนะ
อืม
พอให้ได้ดูละครกันอีกเยอะอะ
<laughs> คือไม่ได้คิดเรื่องที่จะผันไป
ไม่ห่วงเนาะ
โทษนะครับ
เป็นนักแสดงอิสระอะไรเงี้ยยังไม่คิดเลยใช่ไหมคะ
ยังครับยังก็คือผมว่าเราอยู่ตรงจุดตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะดีแล้วสำหรับตัวผมนะ ผมค่อนข้างที่จะพอใจมากๆสำหรับ จุดที่ผมยืนอยู่มันก็มีความสุขดีครับผู้ใหญ่ก็ดูแลดีแล้วก็ มอบงาน ที่ดีให้เราทำใช่ไหมครับก็ ไม่รู้จะไปที่อื่นทำไม
หรือว่าเป็น
จริงๆก็เป็นไปได้ครับคือจริงๆแล้วเรา อันนี้พอเป็นส่วนตัวนะพูดสำหรับตัวเองคนเดียวก็คือ เราเกิดมาจากตรงเนี้ยคือเรา
อืม
เหมือนได้รับโอกาสต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้โอกาส เราดีมากน้อยคนที่จะแบบอยู่นานๆนะ
อืม
ผมนี่ถือว่าก็อยู่นานแล้วก็อยู่มา10 ปีแต่ว่าก็ยังได้รับโอกาสที่ดีเสมอมา ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปที่อื่นทำไมอยู่ที่นี่ทุกคนก็ดูแลเหมือนครอบครัวอยู่แล้วเพื่อนๆนักแสดงหรือผู้ใหญ่เขาก็ พี่เวียร์พี่เวียร์เขาก็เราก็แบบ เราก็ดีใจอ่ะเราก็มีความสุขเราไม่รู้จะไปไหน
พี่เวียร์ในฐานะรุ่นพี่มีรุ่นน้องใหม่ๆที่เข้ามาปรึกษาบ้างไหมคะที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับงาน
จริงๆคือผมก็ไม่ได้แบบ worldwide รู้ทุกเรื่องอะนะ จริงๆผมเชื่อว่า ผู้จัดการ ของน้องแต่ละคนน่าจะให้คำตอบได้ดีกว่ามั้งแต่ว่าถ้าอยากจะถามพี่พี่ก็มีคำตอบในแนวคิดของพี่ให้ก็สามารถมาถามได้ ว่าแบบอยู่ยังไงวะอะไรเงี้ยถามได้ครับถามได้ จะไปหรือจะอยู่ มีแบบ เลทให้ว่าเอ้ย มีให้ว่าเฮ้ย
เออ
ไปเนี่ยกี่คะแนนอยู่กี่คะแนน ผม <laughs> เหมือนจะเป็นกูรูเรื่องนี้
เออ
ไม่ครับไม่ครับครับก็มาปรึกษาพี่เวียร์ได้ครับ
เออ